ทางทหารไทยยังคงเจอกับระเบิดแสวงเครื่องในเขตไทยหลังจากประชุม อาร์ บี ซี กองทัพบกไทยเปิดเผยความเคลื่อนไหวบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา หลังตรวจพบทหารกัมพูชาลอบวางกับระเบิดแสวงเครื่องในพื้นที่ฝั่งไทย ใกล้เนิน สามร้อยห้าสิบ ปราสาทตาควาย จังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา การตรวจพบครั้งนี้เป็นลักษณะใช้ลูกกระสุนเครื่องยิงลูกระเบิดกับลวดสะดุด ซึ่งสอดคล้องกับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่เคยตรวจพบทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง และตะปูเรือใบในบริเวณเดียวกัน พลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบก ยืนยันว่า นี่คือการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างชัดเจน เป็นการยั่วยุที่อาจนำไปสู่ความตึงเครียดและขัดแย้งกับภาพลักษณ์ที่กัมพูชาพยายามนำเสนอต่อประชาคมโลกว่าเป็นผู้รักสันติ ด้านพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบก ได้สั่งกำลังพลทุกนายให้ปฏิบัติภารกิจด้วยความรอบคอบ และให้ชุดช่างเก็บกู้ทุ่นระเบิดตรวจสอบพื้นที่เสี่ยงเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของกำลังพลไทย
คุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ ร่วมกันแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามจอมข่าว เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสาร สาระดีๆ จากเรา